J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชา ภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูอารีดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้นะคะ เรากลับมาพบกันนะคะ ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องอะไร นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปหยิบแบบฝึกหัดมาได้เลยค่ะหยิบกันมาทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด บทอาขยานค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ท่องจำบทอาขยานตามที่กำหนดและบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจค่ะ เปิดหนังสือเรียนกันได้เลยค่ะนักเรียนก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามาทราบความหมายของบทอาขยานกันก่อนค่ะ บทอาขยานนะคะ คือบทท่องจำ ส่วนใหญ่เป็นบทร้อยกรองจากวรรณคดีเรื่องต่างๆ หรือคำประพันธ์ที่มีความไพเราะ มีความงดงามทางภาษา มีความหมายดีนะคะ ให้ข้อคิดที่มีคุณค่าควรแก่การจดจำ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะเรามาดูประโยชน์ของการท่องบทอาขยานกันนะคะ หนึ่ง นะคะ ได้ตัวอย่างการใช้ภาษาที่งดงามและมีความไพเราะ สอง ได้ตัวอย่างการแต่งคำประพันธ์ในรูปแบบต่างๆ สาม ฝึกการคิดวิเคราะห์ความหมายและคุณค่าของบทอาขยานนั้นๆ สี่ ทำให้เกิดความเข้าใจและซาบซึ้งในเรื่องที่อ่านค่ะห้า นะคะ นักเรียน เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในการอ่านเป็นจังหวะค่ะ หก นะคะ สามารถนำคำประพันธ์นะคะ ไปใช้อ้างอิงในการพูดหรือการเขียนได้ค่ะ เจ็ด นะคะ สามารถนำข้อคิดที่ได้จากบทอาขยานไปปฏิบัติได้ในชีวิตจริงค่ะ นี่คือประโยชน์นะคะของการท่องบทอาขยานค่ะนักเรียน เรามาดูนะคะบทอาขยานหลักค่ะสำหรับชั้นนะคะประถมศึกษาปีที่ห้ากันค่ะ ก็คือ สังทองนะคะตอนกำเนิดพระสัง วิชาเหมือนสินค้านะคะนักเรียน วิชาเหมือนสินค้าเนี่ยนักเรียนคงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ บทอาขยานบทหลักนะคะนักเรียน บทอาขยานบทหลักนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ คือกรบทละครค่ะ ใช้จังหวะนะคะในการอ่านนะคะ นักเรียนดูนะคะ สอง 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 หรือ สอง สอง สาม หรือ สาม สอง สอง บางทีก็จะเป็น สาม สอง สาม หรือนะคะ ถ้าวรรคนั้นมี เก้า คำนะคะ ก็จะอ่านเป็น สาม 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 ค่ะ ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคค่ะนักเรียน คุณครูดานะคะจะอ่านสังทองตอนกำเนิดพระสังให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนอยู่ทางบ้านนะคะ ก็สามารถอ่านออกเสียงไปได้เลยค่ะ อ่านตามกันนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบพบไต จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เฉาฉาน คุ้ยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมรอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพันทันใด ฉวยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันผินลอยลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงหาข้าวปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาคน สารวนเล่นพางไม่ห่างดู เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับบทนะคะ อาขยานบทหลักนะคะ ในระดับชั้นป ห้า ที่คุณครูนะคะ ได้นำมาให้นักเรียนได้อ่านกัน ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนต้องอ่านเว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูอาขยานบทหลักบทที่สองกันค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนจะเป็นกาบยานีสิบเอ็ดค่ะ วรรคหน้าใช้จังหวะการอ่าน สอง สาม วรรคหลังนะคะใช้จังหวะการอ่าน สาม สาม ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ วิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไปอัจฉาใสเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียงตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล่องแก้วส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นล่าต้าฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงหมั่นมั่นหมายใจอย่าได้คลานการวิชา เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับบทอาขยานบทหลักนะคะ บทที่สองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะ นักเรียนอยู่บ้านนะคะ นักเรียนต้องลองฝึกท่องบทอาขยานดูนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเป็น เป็นบทท่องจำค่ะ แล้วจริงๆนะคะ คุณค่าที่ได้รับจากบทอาขยานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นักเรียนสามารถปรับนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มทำแบบทดสอบได้เลยค่ะให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในช่องว่าง ให้เป็นบทอาขยานนะคะที่สมบูรณ์ บทแรกก่อนค่ะนักเรียนคุณครูนะคะ ให้นักเรียนทำบทแรกก่อนก็คืออะไรคะ บทอะไรคะ สังทองนะคะ ตอนกำเนิดพระสังนั่นเองค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนในการทำนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ
พวกเราจันทศิริ เรารวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระท่านองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจณที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไทย คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนั้น ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝัน เชิญเรา มาร่วมประสานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมสถานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสด จันทศิริวิทยา
เรามาบทอาขยานบทที่สองกันต่อเลยนะคะ ก็คือวิชาเหมือนสินค้าค่ะ ให้นักเรียนเติมนะคะ ลงในช่องว่างให้เป็นบทอาขยานที่สมบูรณ์ค่ะ
Boom dia da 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 boom dia boom dia da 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 boom dia Welcome to the world. Your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. I, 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 I. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. J S V, J S V is a wonderful world.
เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เรามาดูเฉลยแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบกันค่ะ
You're just me, cutie, cutie, bloom me here. Near or far, wherever we can go. Yes, we can. So we singing for that sing song like a smile. Just like singing now and forever. Whoa, whoa. I, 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 I. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. You waiting for me.
Eternity.
เป็นไงบ้างคะนักเรียนเสร็จกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ถูกกันทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูดาก็จะขอจบนะคะ เรื่องบทอาขยานไปค่ะ ช่วงนี้นักเรียนอยู่บ้านนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ไว้เพื่อเตรียมสอบด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาจะขอลาไปก่อนค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวมหน้ากากอนามัยสม่ำเสมอ ใช้เจลล้างมือใช้เจลล้างมือนะคะ เป็นประจำค่ะ เวลาจับสิ่งของนะคะ สำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ